ถ้านึกถึงรถยนต์รถกระบะนะครับที่ หลายๆท่านอยากจะใช้ไปบรรทุกไปขนของนะครับ ใช้ในการพาณิชย์ต่างๆหรือว่าใช้ในงานชีวิตประจำวันนะครับหลายท่านก็จะมองหลายๆแบรนด์แต่สำหรับแบรนด์นี้ผุดขึ้นมาเป็น ช้อยต้นๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าในว่าต้องการรถที่จะแบบกระบะที่เน้นขนเน้นบรรทุกนะครับนั่นก็คือรถยนต์ยี่ห้อนี้เองแบรนด์นี้เองก็คือนิสสันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชม Nissan Navara NP สามร้อย King Cab นะครับ สองจุดห้า E ปี สองพันสิบเก้า สีเทาหรือว่าบรอนซ์เงินคันนี้นะครับเป็นรถสวยเดิมราคาถูกนะครับ เดี๋ยว สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางช่อง YouTube Channel รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับพบกับผมเหมาเป๋าตุงนะครับถ้านึกถึงรถยนต์รถกระบะนะครับที่ หลายๆท่านอยากจะใช้ไปบรรทุกไปขนของนะครับ ใช้ในการพาณิชย์ต่างๆหรือว่าใช้ในงานชีวิตประจำวันนะครับหลายท่านก็จะมองหลายๆแบรนด์แต่สำหรับแบรนด์นี้ผุดขึ้นมาเป็น ช้อยต้นๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าในว่าต้องการรถที่จะแบบกระบะที่เน้นขนเน้นบรรทุกนะครับนั่นก็คือรถยนต์ยี่ห้อนี้เองแบรนด์นี้เองก็คือนิสสันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชม Nissan Navara NP สามร้อย King Cab นะครับ สองจุดห้า E ปี สองพันสิบเก้า สีเทาหรือว่าบรอนซ์เงินคันนี้นะครับเป็นรถสวยเดิมราคาถูกนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมรายละเอียดต่างๆสำหรับเจ้า Nissan Navara King Cab สองจุดห้า E ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว E นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นตัว E สี บรอนเงินนะครับหรือว่าสีเทาตามที่เขาเรียกกันนะครับคันนี้กระจังหน้านะครับก็จะเป็นดีไซน์ใหม่เลยนะครับตัวนี้ หลายๆท่านก็จะมองว่านิสสันเนี่ย เป็นรถที่ดีไซน์ออกมาแบบไม่สวยบ้างล่ะหรือว่า เน้นบรรทุกหรือว่าเน้นอะไรแต่สำหรับที่เป็นโฉม เอ็น พี สามร้อย มาแล้วเนี่ยครับผมบอกได้เลยว่าโฉมนี้ดีไซน์เขาไม่แพ้แบรนด์เจ้าอื่นๆอย่างแน่นอนแล้วก็ขายดีไม่แพ้กันเลยทีเดียวแบรนด์เจ้าตลาดไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับด้านหน้าเป็นโครเมียมแล้วก็เป็นโลโก้นิสสันมาให้นะครับส่วนด้านข้างนะครับเขามีมาให้นะครับนี่ครับดูความ เนียนความเรียบนะครับตัวนี้ชิดกันนะครับนี่นี่ครับแล้วก็ด้านข้างนะครับไฟเขาใส่ครอบโครเมียมมาให้นะครับคันนี้มีบันไดข้างมาให้นะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมนะครับเป็นอัลลอยสี เทาหรือว่าสีเงินนะครับจากโรงงานนะครับเป็นตัวนี้ เป็นขอบสิบหกเดิมๆจากโรงงานมาให้นะครับ ส่วนด้านในนะครับเปิดดู แผงด้านในนะครับด้านในจะเป็นเบาะผ้านะครับ กำมะหยี่ สีออก ครีมครีมสีเบจประมาณนี้นะครับตัวนี้สะอาดสวยงามมากๆนะครับนี่ไม่โทรมไม่ทรุดไม่เปื้อนมานี่ดูกันชัดๆนะครับส่วนน็อตนะครับหรือว่าแผงประตูนะครับนี่ครับดูครับ สวยเดิมนะครับน็อตเดิมทุกจุดทุกตัวไม่เคยมีขันไม่เคยมีทำสีพ่นสีใดๆทั้งสิ้นตัวนี้เป็นรอยมาร์กจากโรงงานเดิมๆมาให้เลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ดู เม็ดองเม็ดอาร์คนะครับนี่ตรงแผงประตูนะครับตัวนี้จะเป็นแคป เปิดได้นะครับนี่ดูภายในนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ความสวยงามนะครับบ่งบอกถึงการใช้งานที่ไม่เยอะไม่มากนะครับก็คือส่วนมากก็จะนั่งแต่ข้างหน้านะข้างหลังจะไม่ได้ใช้งานนะครับดูความเดิมนะครับภายในนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับดูน็อตนะครับดูน็อตตัวหนังสือตัวเลขต่างๆยังคมๆชัดๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับ นี่ถ้าท่านผู้ชมนะครับ กำลังมองหารถกระบะที่บอกว่าฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะครับคันนี้ ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับก็คือเป็นแคปเปิดได้นะครับสีสวยนะครับคันนี้ ส่วนด้านหลังนะครับเรามาดูนี่มา กันชนท้ายมีมาให้แล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของนิสสันนาวาร่าตัวโฉม เอ็น พี สามร้อย นี่นะฮะ ด้านหลังเขาก็จะทำเป็นเหมือนสปอยเลอร์มาให้นะครับนี่ครับ ทำเป็นเหมือนสปอยเลอร์มาให้นะครับ วางของวางแก้ววางอะไรได้แล้วก็สวยงามได้นะครับชีวิตประจำวันทั่วๆไปตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ตัว E ของเขานะฮะก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ตัว E นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมด้านในกันนะฮะว่าคันนี้สวยงามอะไรยังไงนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาชมน็อตฝั่งนี้นะครับเพจนะฮะดูนี่ครับ เพจนิสสันก็ยังสวยงามเดิมๆแน่นๆไม่เคยแกะไม่เคยแคะใดๆทั้งสิ้นน็อตทุกตัวก็เช่นเดียวกันนะครับฝั่งนี้นะครับนี่ครับเปิดออกมาเลยครับ ภายในสวยงามนะครับสีแบบสว่างตานะครับ ให้บรรยากาศแบบกว้างๆนะครับภายในดึงอ่า ดูออกมาตัวนี้นะครับ สวยงาม ทุกจุดเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ครบนะฮะเป็นรถที่สวยงามมากครับคันนี้เดิมมากๆนะครับนอกจากจะได้รถปีใหม่แล้วนะครับเดิมๆแล้วนะครับคันนี้นะครับ ราคาก็ยังถูกอีกด้วยนะครับสำหรับรถนิสสันนาวาร่าคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยผมบอกเลยเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเลย เจ็ดพัน กว่าบาท ขาสามารถนำรถคันนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันทำมาหากินได้นะครับหรือว่า บรรทุกสิ่งของอะไรได้เลยเชิงพาณิชย์ได้ใช้ชีวิตประจำวันได้นะครับภายในนะครับก็จะมีเจ้าของเดิมเขาไปติดปุ่ม push start มาให้นะครับตรงนี้นะครับไปติดปุ่ม push start มาให้นะครับ นี่นะครับกดปุ่ม push start มาให้นะครับ นี่ เลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด กิโล ไมล์แท้ๆเลยเราไม่มีปิดบังนะครับเยอะจะเยอะจะน้อยก็บอกท่านผู้ชมไปเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆที่เป็นตัวนิสสันที่เป็นอ่า เอา ที่เป็นนิสสันอ่า NAVARA NP สามร้อย ก็คือตัวที่เปิด ฝาถังน้ำมันนะครับตัวนี้มันหาง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับส่วนใหญ่นะครับหลายขั้นนะครับก็จะไป ก้มลงบ้างอยู่ตรงนี้ต้องหาบ้างอยู่ที่มืดๆนะครับแต่ตัวนี้เขาทำมาให้แบบ หาง่ายนะครับชัดเจน ตรงนี้เลยก็กดปุ๊บเลยเติมน้ำมันเลยสบายนะครับตัวนี้ นี่ส่วน นี่ครับ ส่วนแผงด้านในนะครับคอนโซลหน้าด้านในตัวนี้เขาเป็นหุ้มเบาะมาให้หุ้มมาให้นะครับเป็น soft touch มาให้นะครับก็เพิ่มความ กันรอยกันอะไรมาให้นะครับใช้งานก็ ส่วนวิทยุแอร์ก็เน้นใช้งานนะครับทำใช้งานง่ายนะครับก็จะไม่มีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมายก็จะมีแอร์ปุ่มคอนโซลตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับสำหรับ Nissan Navara NP สามร้อย สองจุดห้า อี นะครับ King Cab ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed ตัวนี้นะครับพิเศษมาก็คือ กล้องนะครับบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับตัวนี้เจ้าของเดิมติดมาเราก็ไม่ได้เอาออกนะครับก็ติดไว้ตรงนี้แหละนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจรับไปดูแลต่อก็จะได้ตัวนี้เป็นเซตไปเลยนะครับก็คือติดไปเลยให้ท่านผู้ชมไปเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะนี่ยังใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับนี่ นี่ครับภาพชัดเจนนะครับบันทึกข้างหน้าและเข้าข้างหลังนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับว่าห้องเครื่องนะครับว่าคันนี้เนี่ยเราดูภายในเราดูเม็ดอาร์คดูน็อตดูต่างๆแล้วนะครับว่าเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่ามันสวยงามเดิมขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ก็หนักอยู่นะ <laughs> สำหรับเจ้า Nissan Navara นะฮะ NP สามร้อย King Cab สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับนี่เน้นความประหยัดแล้วก็บรรทุกนะครับ ดูความ นี้เราจะดูเน้นในความของความเดิมนะครับในส่วนของรอยเชื่อมนะครับน็อตต่างๆที่ยึดฝากระโปรงนะครับเขาบอกกันว่านะครับหลายๆท่านที่ไปดูรถยนต์มือสองนะครับก็เปิดฝากระโปรงขึ้นมาเลยนะครับสำหรับแต่ละท่านปุ๊บถ้าน็อตตัวนี้มีรอยขันมีรอยทำสีนะครับก็สงสัยไว้ก่อนเลยนะครับแต่คันนี้นะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยทำสีเดิมๆมานะทั้งสองฝั่งเนี่ยซ้ายและขวาเนี่ยนะครับยังเป็นเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์ครอยเชื่อมนะฮะก็เหมือนกันทุกจุดนะครับส่วนใต้ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนเนี่ยฮะดูครับยังแข็งแข็งตึงๆนะครับไม่มีย่นไม่มีก็มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับแต่ส่วน เยอะส่วนมากนะครับตัวนี้ก็จะยังเน้นเดิมๆนี่ครับ รอยซิลิโคนนะครับที่ ยิงไล่ตามขอบฝากระโปรงก็ยังอยู่เดิมๆนุ่มๆนะครับหยิกเข้าไปก็ยังเป็นรอยเล็บจิกเข้าไปอยู่นะครับสำหรับ Nissan Navara NP สามร้อย King Cab สองจุดห้า E ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง สอง สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง สอง สาม ห้า เก้า เบอร์นี้สามารถเป็น ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้ถ้าหากท่านผู้ชมไม่สะดวกโทรนะครับสำหรับวันนี้ผมเหมาเป๋าตุงขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรถยนต์อะไรนั้นนะครับ ก็รอติดตามรับชมนะครับ หรือว่าสนใจรถยนต์ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาได้ว่า อยากดูรถคันนี้รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ